สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกผู้ทุกคนครับผม คนบ้านๆ นำเสนอครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอยู่ในโรงงาน โรงงานแป้งครับ มาเบิ่งครับ เหตุการณ์วุ่นๆ ในโรงงานครับ ไอ้นี่ไอ้หลงฟูโซ่ครับ แล่นมันมาแล้วก็เอากากเปียกกลับคืนครับ คือรถมันครับ รถเริ่มติดแล้วพี่น้อง ทางพุ้นนี่เป็นลานจอดครับ อันนั้นคือรถลาน เป็นมันลานครับ มันลานกำลังเอิ้นเข้าครับ มันชาวไร่เข้าไปลงก่อนแล้วครับ มันลานก็กำลังทยอยลงครับ เหตุการณ์งามครับ ฟูโซ่คันนี้ เบิ่งเตี้ยๆ ต่ำๆ เป็นตาฮักครับ ล็อก 240F นะครับ น่าจะเป็นตัวแรก ตัวหัวขาวครับ บ่แม่นตัวนางฟ้าครับ เกียร์ฟูลเลอร์ ข้างหลังกะฟูโซ่ครับ ไอ้หลงตาเหลี่ยม รุ่นนี้ขึ้นเขาขึ้นมอ เก็บอ้อยในไร่ บ่ยอมแพ้ไผแล้วครับ พอซื้อมาแล่นกากอ้อย มาแล่นกากมันอยู่ครับ ราคาก็พอจับได้อยู่ครับเนาะ ทำมาหากิน สมัยตะกี้งามเด้อครับนี่ ล็อก 24 นี่ ซุมื้อนี้แต่งดีๆ นี่ก็สุดยอดแล้วครับ เสียงเพิ่นเป็นเอกลักษณ์ครับ นี่ ลั่นๆ ครับ ลั่นๆ เป็นได เป็นได เสียงลั่นๆ เลยครับ ดังม่วนอีหลีครับ เก็บอ้อยในไร่ครับ นั่นไง ไอ้หลง 527 ครับ 527 เทอร์โบ นี่ครับ หาสภาพดีๆ ครับ มื้อนี้ยกเคียงยกหยังใหม่สบายๆ นะครับ ว่าแต่คัสซีดีครับ คัสซีดี หัวบ่มีปัญหาครับ ปะผุได้ครับ ซื้อแบบบ่ต้องมีงวดครับ ราคาบ่เกิน 500,000 ครับ แม่ลูก 500,000 600,000 ครับ ซื้อได้สบายๆ เลยเนี่ยครับ 500,000 600,000 เฉพาะตัวเดียวก็อยู่ประมาณ 200,000 กว่า 300,000 300,000 ครับ นะ เฉพาะหัวเนาะ น่าสิได้อยู่ครับ ก็เบิ่งตามสภาพกันไปแล้วครับ คือ 600,000 ถอยแล้วครับนี่ น่าซื้อมาใส่ครับ แล่นอ้อยแล่นหยังอยู่ใกล้บ้านเนี่ยครับ โรงงานบ่ไกลครับ โรงงานระยะแค่ 50 60 โล 70 โลนี่ น่าซื้อมาแล่นครับ บ่ต้องไปเอาไม้นำเขาดอกครับ ปวดสมองครับ เอาไม้มาก็งานซุมื้อนี้มันบ่ดีคือเก่าครับเนาะ งานบ่ดีครับ ต้องหาเล่นจั่งซี้ล่ะครับ พอก๊อกๆ แก๊กๆ ไปพอได้ใช้ครับ แล่นแหน่หยุดไปแหน่ครับ แล่นขี้ไก่แหน่ แล่นกากอ้อยแหน่ แล่น โอ้ สบายครับนี่ ฮอดหน้าแล้งก็ตัดลูกออกไปหาแล่นดินปากบ่อนำเขาก็ได้ครับนี่ งานเยอะแยะอยู่นะครับ งานเยอะอยู่ งานเยอะอยู่สำหรับรถงวดที่บ่สูงเนาะครับเนาะ คันงวดสูงๆ ก็อึดงานแหน่ล่ะครับ เพราะว่างวดมันแพง อยู่กับที่บ่ได้ครับ ต้องไปหาหม่องใดได้ราคาพุ้นแหล้ว จั่งสิอยู่ได้ ระดับ 5-6 หมื่นขึ้นเนาะครับเนาะ ชาวไร่ก็มารอเงิน ส่วนทางพุ้นครับ สงสัยสิได้กากฟรีอยู่มั้งครับ เพราะว่ารถมาเอากากหลาย มาเอากากหลายพี่น้อง โอ้ จอดเต็มอยู่พุ่น อันนี้รถชาวไร่ ฝั่งทางนี้เป็นรถชาวไร่ครับ รถชาวไร่แล้วก็รถกากครับ ที่จอด จอดทางด้านนี้ครับ สำหรับด้านนี้เนาะครับเนาะ เป็นรถมันลานเนาะครับเนาะ มันลาน ของคุณนี่เป็นมันไร่แล้วครับ บ่มีหม่องจอด ทางคุณบ่มีหม่องจอด ต้องหยับมาจอดทางพี้ครับ เพิ่นสิเว้นไว้เป็นล็อกอยู่ครับนี่ อีกจักหน่อยครับ บ่ต้องห่วงพี่น้อง การติดคิวก็สิเกิดขึ้นแล้วล่ะครับ อีกจักอ้อยเบิด หลังจากอ้อยเบิดนี่อังละพี่น้อง รถใหญ่เพิ่นมาเอากากสดนี่ เพิ่นเอาไปตากแห้งครับผม ตากแห้งแล้วก็ไปเฮ็ดอาหารสัตว์ครับ จั่งซี้เพิ่นเอาไปเฮ็ดเห็ด ไปเฮ็ดเห็ดแหน่ ให้งัวกินแหน่ครับ เป็นอาหารบำรุงของสัตว์ มื้อนี้สิได้ขึ้นน้ำหนาวแล้วพี่น้อง ติดตามเส้นทางการเดินทางครับ ผมสิไปถ่ายตั้งแต่ขาขึ้น จนว่าฮอดลานพุ้นล่ะครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ เป็นคลิปยาวๆ พุ้นล่ะครับ ติดภูกระดึงพุ้นล่ะครับ คนละฝั่งกัน ให้พี่ให้น้องให้เอฟซีได้เบิ่งหลายๆ อย่างเนาะครับ มันจั่งสิบ่เบื่อบ่เซ็งเนาะครับเนาะ นี่ครับ โรงงานแป้งครับ โรงงานผลิตแป้ง เป็นโรงงาน นี่คือโรงงานแป้งบัวใหญ่ครับ เอี่ยมบัวใหญ่เนาะครับเนาะ ข้างหน้านี่ก็สิเฮ็ดตึก เป็นออฟฟิศหม่องห้องสั่งใหม่แล้วครับเนี่ย สำหรับรถอ้อย รถมันลาน มันลานก็เริ่มทยอยทยอยกันเข้าแล้วครับผม นะครับ เพราะว่ามันชาวไร่ก็เริ่มออกแล้วครับ ราคามันก็บ่เป็นตาครับ โอ้ ถืกหลายพี่น้อง อ่ะ สำหรับคลิปนี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ